สนับสนุนโดย เค เอส Offshore Investment ชอบหุ้นทั่วโลกด้วยผลตอบแทนที่คุ้มค่า เพิ่มอำนาจการลงทุนกับหลักทรัพย์กสิกรไทย ขายดีที่สุด เจ เอส พี City Town Home ใหม่ ติดถนนใหญ่ รังสิตคลองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับดิฉันธนวรรณ ปันทโชติค่ะ มาที่ตลาดหุ้นไทยกันนะคะสำหรับในภาคเช้านี้ หลังจากที่เมื่อวานนี้เปิดตลาดลงมาอยู่ในแดนลบ แล้วก็ปิดตลาดนั้นย่อลงไปนะคะ ก็แน่นอนนะคะว่าภาพของตลาดหุ้นในวันนี้เปิดตลาดมานะคะ ก็เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวค่ะ จะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะ แล้วก็การเทรดฟิวเจอร์อย่างไรนะคะ ไปที่ฟิวเจอร์กันก่อน พูดคุยกับคุณนิพนธ์ จรประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ กลยุทธ์ในการเทรดฟิวเจอร์วันนี้ยังต้องเป็นกลยุทธ์เดิมไหมคะ
วันนี้ผู้เล่นหายไปส่วนนะครับ วัน Thanksgiving นะครับ
ค่ะ
มันเป็นวันวันหยุดนะฮะ
ค่ะ
ฮ่องกงหยุดหยุดหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดวันนี้จะไม่มี volume นะครับ เพราะฉะนั้นฟิวเจอร์จะเทรดแคบมากนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าศูนย์หก ประมาณนี้นะฮะค่อนข้างที่จะแคบนะครับ
ค่ะ ค่ะคือ
จะเป็น trading long อยู่นะครับ
เทรด trading long อยู่นะคะ เป็นลักษณะ trading long นะคะ
ครับ
แล้วก็คนที่
ใช่
run มาตั้งแต่ข้างล่างอย่างที่คุณนิพนธ์แนะนำว่าคือจะปิดก็ได้
จะปิดก็ต้องทยอยปิดนะฮะเรามองข้างบนอีกไม่มากแล้วอย่างมากก็ยี่สิบจุดอะไรทำนองนี้นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็ก็ยังเป็นเป็นยังยังไม่มีสัญญาณ short อะไรนะ
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไงเราตามกันต่อสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าสำหรับกลยุทธ์การเทรดฟิวเจอร์ในช่วงวันนี้นะคะ มาที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันบ้างนะคะ กรอบการแกว่งตัวค่อนข้างจะจำกัดนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าตลาดหลายตลาดก็ปิดไปด้วยนะคะ ไปดูที่ฝากฝั่งของสหรัฐกันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ ดาวโจนส์กับ NASDAQ อยู่ในแดนบวกนะคะ ส่วนทางกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่อยู่ในแดนลบค่ะ มาดูที่ตลาดของยุโรปกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบกันหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตซี่ลอนดอน แดชเยอรมนี หรือว่า ซี เอ ซี สี่สิบ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้น พร้อมกับนักวิเคราะห์ค่ะ
Golden Ventures REIT Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Golden Venture ขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่ร่วมเดินทางสู่ความสำเร็จไปด้วยกัน กับการลงทุนในสิทธิการเช่าอาคารสำนักงานเกรด A ใจกลางเมือง Park Venture ติด บี ที เอส เพลินจิต ไม่รวมส่วนโรงแรม และสาทรสแควร์ติด บี ที เอส ช่องนนทรีเพราะที่สุดของอนาคตไม่ใช่แค่สร้าง แต่คือการเดินร่วมทางไปด้วยกัน คาดว่าเปิดทำการซื้อขายผ่านตลาดหลักทรัพย์วันแรก สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศึกษาข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี วี ริท ดอท คอม การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน Trust อยู่ระหว่างการยื่นคำขอเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์